มีความสำคัญเห็นความสำคัญของระบบประกันภัย และใช้ระบบประกันภัยเป็นการโครงการเสวนาในวันนี้ เพื่อนำความรู้ด้านการประกันภัยมาถ่ายทอดบนเวทีเสวนาไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับตัวเอง ครอบครัวของท่าน รวมถึงการประกอบธุรกิจเสวนาในวันนี้ต้องขอขอบคุณวิทยากรจากสี่หน่วยงานนะคะ ได้แก่ธนาคารเพื่อ
จังหวัดเพชรบุรีทุกท่านนะครับ ท่านผู้บริการสำนักงานคปภจังหวัดเพชรบุรี ผู้จัดการบริษัทประกันเพชรบุรีวันนี้รู้สึกยินดีอย่างยิ่งนะฮะและก็ดีใจที่ได้มาณเวทีแห่งนี้เป็นเกี่ยวกับวันนี้ที่รู้สึก ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ เมื่อเช้าก็ไปที่วัดเบงคอยมานะครับเพราะท่านเป็นที่ดีในการปลูกต้นไม้นะครับ ในการดูแลพื้นที่นะครับ มันเป็นสิทธิของพวกเราว่าทำแบบนี้ทำแบบนั้นความเสี่ยงมากน้อยอย่างไร ซึ่งถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ส่งต่างประเทศนะครับ แล้วก็ ที่รับความชื่นชมชื่นชอบ แต่ช่วงหน้าฝนที่ผ่านมาก็ประสบวาตภัย การทำพรบ การประกันภัยภาคสมัครใจนะครับของรถยนต์นะครับ ประกันภัยเพื่อ ลดความเสี่ยงแต่ถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์ขึ้น อย่างนั้นแล้วเนี่ย เราจะไม่ต้องไม่ต้องเสียใจในภายหลังว่าประกันภัยแล้วอ่ะ ถ้าเอกสารความจริงท่านหาย ตัวสำเนาท่านหรือไม่อย่างไร เพราะเมื่อเกิดเหตุขึ้นมาแล้ว ท่านจะต้องรับการดูแลตรงนั้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ฝากเป็นข้อคิดนำความรู้เนี่ยไป ใช้กับตัวเองไปขยายผลไปแลกเปลี่ยนรู้ไปบอกพี่น้อง
ทีนะคะค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะได้ถ่ายภาพร่วมกันค่ะเชิญค่ะ ค่ะ เราก็จะมากำลังกำลังตามมานะคะพิธีกร ค่ะ ค่ะช็อตนี้พร้อมแล้วขอนะคะค่ะเรียนเชิญค่ะ ค่ะ
สมายครับสมาย
ได้ค่ะเดี๋ยวขอเรียนเชิญนะคะทางบริษัทประกันภัยทุก
ยิ้มสวยๆนะคะ
ค่ะ หนึ่งช็อตไหมคะเอาสักเฮสักหนึ่งช็อตไหมคะนับหนึ่งสองสามยกมือขวาเฮนะคะหนึ่งสองสาม เฮ ตั้งเข้าสู่การด้านหลังนะคะ
แสงนั่นมัน
ค่ะ ปกติหนึ่งภาพนะคะช็อตแรกค่ะ
แสงแสงไอเนี่ยมัน
ค่ะ
โปรเจคเตอร์อะ
นี่แหละถึงมาคุยให้ฟังว่าเอ๊ะทำยังไงเราถึงจะได้แบบนี้บ้างเพราะว่าวินาศภัยหรือว่าน้ำท่วมเข้ามาครั้งหนึ่งเนี่ยอย่างนี้ค่ะระหว่างนี้เนี่ยเราจะเรียนเชิญบริษัทประกันมาแนะนำผลิตภัณฑ์กันก่อนดีกว่าเนาะแนะนำไปเท่าไหร่คะ กล้วยหอมทองที่เมืองระยองถูกต้องค่ะนะเป็นวิทยาการเกษตรเพชรบุรีของเราเนี่ยอนาคตอาจจะมีประกันชมพู่เพชรแสงรุ้งด้วยใช่ไหมอันนี้น่าสนใจเนาะ